เราเป็นพ่อเป็นแม่คนมีหน้าที่ในการอบรมบ่มนิสัยลูกเรา ให้เป็นสิ่งที่จะให้เป็นคนดี ห้ามเขาเสียจากความบาปความชั่วจากอกุศลธรรมทั้งหลายไม่ใช่ไปนั่งผูกดวง มันสร้างเหตุผิดสุดท้ายลูกมึงก็ทะเลาะกันเหมือนเดิมไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง อย่าไปแก้เหตุปัจจัยให้มันผิด หน้าที่คนเป็นพ่อเป็นแม่คือสอนลูก อย่างนั้นมันก็ไปผูกดวงแล้วก็จบสิ ใช่หรือเปล่า ไม่ต้องสอนลูกก็ได้ทุกวันนี้เลิกสอน ไปผูกดวงกันให้หมดแล้วให้ลูกสามัคคีกันความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า มันไม่ใช่ไง ย้ายบ้านเกี่ยวกับข้างขึ้นข้างแรมไหมไม่เกี่ยวจ้า ทำไมพระถึงห้ามกินรสชาติอาหารครับ อะไรคือห้ามกินกินได้สิห้ามติดในรสชาติคืออย่าไปยึดมั่นถือมั่นในมันไง มันก็จะเพลินไง เราผู้หญิงขายตัวบาปไหมแล้วเขารับเลี้ยงเราจะเป็นกรรมไหม มันต้องดูไง เราได้รับอนุญาตจากพ่อแม่เราไหมล่ะ แล้วเขาอะได้รับอนุญาตจากพ่อแม่เขาไหม ถ้าไม่ได้รับอนุญาตทั้งคู่อย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าประพฤติผิดในกาม นั่งสมาธิแล้วเห็นสภาวะจิตเกิดดับสามารถตัดภพตัดชาติได้ไหม แล้วตัดแล้วเห็นการเกิดดับเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไหมถ้าไม่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ไม่ช่วยอะไร ถ้าประตูบ้านตรงกับประตู อะไรอะโบสถ์วัดเหรอไม่ดีเหรอคะ ไม่เกี่ยวอะนะตรงได้หมดอะ พวกวัดที่สวยๆใหญ่ๆเอาเงินมาแต่ไหนครับ ทั้งที่วัดเพิ่งจะพากันสร้าง แล้วสร้างทำไมล่ะ จะไปสร้างอะไรกันนักหนาพุทธเจ้าสอนแบบนั้นเหรอ เราเคยเห็นพุทธเจ้าบอกเหรอมาช่วยกันสร้างวิหารศาลาลงทำให้มันสวยงามประดับประดาให้มันวิจิตรพิสดาร พระพุทธเจ้าสอนเหรอเอาไม่สอนแล้วไปขวนขวายสร้างกันเพื่ออะไรอ่ะ ฮะ ใช่เปล่า เพิ่งเข้ามาครั้งแรกทำไมพูดหยาบจังคะมึงก็ออกไปฟังที่อื่นไม่ต้องมาฟังที่นี่ปัญหาพวกมึงมันเยอะไง คนต่างศาสนาตายไปตกนรกขึ้นสวรรค์ที่เดียวกันไหมครับที่เดียวกันหมด แล้วแม่เผ็ด แล้วแม่เทพที่กำลังออกข่าวมีจริงไหม คืออย่ามาถามอะไรอาจารย์แบบนี้อาจารย์ไม่ได้ดูข่าว ไม่รู้หรอกเราต้องบอกอาจารย์ว่าเรื่องอะไรถามมาเลยไม่ต้องมาบอกว่าไปเห็นจากข่าวมาแบบนี้แล้วจะรู้ไหมเราว่าข่าวไหนไม่รู้ ต่อยคนแก่ขโมยเงินผิดไหมครับเอาผิดสิ หลวงพ่อคูณหลวงพ่อกวยหลวงพ่อเปิ่นยังปลุกเสกทำไมไม่มีใครห้ามหรือพูดเรื่องวินัยพระ ถ้าพูดออกมาแล้วกล้าไหมล่ะยังจะทำต่ออยู่ไหมล่ะ เวลาพูดไปก็วงแตกอ่ะกล้าไหมล่ะ ไม่ต้องให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาพูดเนี่ยลองเปิดตำราดูเนี่ยคิดว่าวงแตกไหม คำถามคือรับฟังกันไหมล่ะ ลองเปิดดูสิพุทธเจ้าบอกเดรัจฉานวิชามีอะไรบ้างเราไปหาดูนั่นน่ะปลุกเสกเลขยันต์สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียน ซัดแกบซัดลันบูชาไฟเขียนยันกันบ้านกันเรือนน่ะไปดูสิ พุทธเจ้าห้ามหมดอ่ะภิกษุนี้ห้ามทำอาชีพหาเลี้ยงชีพผิด เป็นมิจฉาอาชีวะทั้งหมด ขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพานลองดูสิลองเปิดออกมาสิคิดว่าวงแตกไหมล่ะ แตกหมดอ่ะ กล้าไหมล่ะก็ไม่ถึงไม่มีใครกล้าพูดพอเวลามีใครมาพูดก็ไปด่าเขานี่ไง